ใครเคยอยู่ในวงสัมมนาอะไรสักอย่าง แล้วก็เขาให้ พิธีกรหรือวิทยากรเนี่ยให้แต่ละคนแนะนำตัว เราเคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ไหม รู้ไหมว่าเหตุการณ์แบบนั้นส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรอะเพราะ ไม่มีใครฟังใคร เมื่อไมค์กำลังเข้าใกล้ถึงเราหรือคิวใกล้ถึงในหัวเราจะคิดอะไรวะในหัวเราจะคิดอะไรครับ จึงจะ เราจะพูดอะไร จึงจะทำให้เราดูดี การที่ผมรู้จิตวิทยาตรงนี้มันสร้างประโยชน์ให้ผมอย่างหนึ่งก็คือ คุณว่าเวลาไป Public Seminar เช่นเหตุการณ์แบบนี้ หรือถ้าให้ดีกว่านี้นะ เป็น Public ที่ราคาแพงมาก แล้วมีผู้บริหารมานั่งอยู่ในห้องแบบนี้ การที่ทำให้คนอื่นเนี่ยจดจำเราได้นี่ดีไหมครับ ในแบบที่เราอยากให้เขาจดจำนะ เคล็ดลับเราควรแนะนำตัวเป็นคนแรกหรือคนสุดท้าย เดาดิ เพราะอะไรครับ ควรแนะนำตัวคนสุดท้าย หรือคนท้ายๆ เพราะอะไร เพราะถ้าแนะนำตัวคนแรกเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครฟัง เพราะมันยังมี noise มีเสียงรบกวนในหัวเขา เราควรแนะนำตัวเป็นคนท้ายๆ ที่เขาแนะนำจบไปแล้ว เมื่อมนุษย์แนะนำตัวจบเราจะทำไงครับ เฮ้ยโล่ง แล้วก็มานั่งฟัง และเขาจะฟังเฉพาะคนที่มันน่าสนใจ ถ้าไม่น่าสนใจเขาหยิบมือถือมานั่งเล่นนู่นนี่ ใครเข้าใจเหตุการณ์แบบนี้มั้งครับ งั้นเราควรทำไง เราควร 1เป็นคนท้ายๆ แล้ว2ซ้อมสคริปต์การแนะนำตัวของเราเนี่ยจากบ้านมาเป็นอย่างดี คิดว่าการที่เราชีวิตเนี้ยเราจะมีโอกาสแนะนำตัวเองบ่อยไหม ผมว่ามีนะนั้นการที่เรา create script ให้มันน่าสนใจให้มันดู หวือหวาอะไรเงี้ยผมว่ามันคุ้มที่จะทำแล้วแต่บริบท ถ้าเป็นสัมมนาที่ไม่ได้เป็นทางการมากการแนะนำตัวอาจจะดูตลก หรืออาจจะทำให้มันตลก หรือทำให้มันดึงดูดความสนใจให้มัน show off แบบนั้นได้ แต่ถ้าเป็น formal ผมว่าก็ tone down มันลงนิดนึง เราจะมีหลายสคริปต์ปรับสคริปต์ให้เหมาะกับบริบท แต่แนะนำท้ายๆเพื่อให้เรา ดึงความสนใจคนได้จากคนที่เขาไม่ต้องกังวลแล้วโอเค และ เข้าใจคำว่าต่อมุกไหมเช่นใครบางคนเล่นมุกอะไรบางอย่างไว้แล้วเราก็พูดต่อจากเขาว่า ถ้านึกถึงเหตุการณ์แบบนั้น ไปหาพี่คนนั้นถ้านึกถึงเหตุการณ์แบบนี้นึกถึงเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยนี่เป็นการเล่นมุกต่อยอดจากคนอื่นๆ